สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับคู่ผสมของเราก็เข้ารอบไปอีกคู่หนึ่งนะครับ อยากให้พูดถึงเกมในวันนี้นิดนึงครับ
ครับเกมวันในวันนี้ก็เราได้เตรียมแผนมาดีมากที่จะเจอกับเขาแล้วเราก็ทำได้ตามแผนอยู่ตลอดเวลาไม่ได้แบบว่ามีจังหวะที่เราหลุดแผนไปเลย
มีความหนักใจมากมากน้อยแค่ไหนก่อนการเริ่มต้นเกมครับ
ค่ะก็ก็มีคิดบ้างค่ะ แต่ก็พยายามแบบว่าไม่ว่าผลจะออกมายังไงเราก็ทำแมตช์วันในวันนี้ที่เราเจออังกฤษให้เต็มที่ดีกว่า
รู้ไหมครับว่ารู้ไหมครับว่าเอ่อหลาย ๆ คนก็ต้องไปลุ้นระหว่างอินโดนีเซียกับเกาหลีให้เกาหลีชนะ
เอ่อก็รู้ครับแต่จริงๆถึงถึงผลมันจะออกมาอินโดชนะแล้วเราตกรอบแต่เราก็ทำดีที่สุดแล้วเราก็ถึงตกเราก็ไม่ได้เสียใจอะไรครับ
แต่ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับ ที่เราได้เข้ารอบอีกคู่หนึ่งนะครับ แล้วพรุ่งนี้คิดว่าเราจะเจอกับใครครับ
ก็จะเป็นที่หนึ่งของสายไม่เจอเกาหลีคู่เดิมก็เจออาจจะฝรั่งเศสอีกสายหนึ่งครับ
ฝรั่งเศส
อือฮึถ้าสมมติเจอเกาหลีเราคิดว่าเราจะมีวิธีการแก้เกมเขายังไงบ้างฮะ
ก็เดี๋ยวไปคุยกับโค้ชอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคืนนี้ก็เดี๋ยวรอดูผลแล้วเดี๋ยวกลับไปคุยกันนะครับผม
หลังจากการจับฉลากเลือกสายนะครับ อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนเพลงเอ่อแฟนชาวแบดมินตันชาวไทยที่กำลังชมเราผ่านทาง True Vision ที วี หน่อยครับ
ค่ะก็ฝากแฟนๆชาวไทยนะคะพรุ่งนี้ก็รอบเซมิแล้วค่ะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยทุกคนค่ะ ก็เข้ารอบหลายประเภทอยู่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ